ยู เอ วี เป็นเทคโนโลยีอากาศยานไร้คนขับ ซึ่งมีมานานพอสมควรแล้ว แต่ส่วนใหญ่ที่ใช้ก็คือใช้ในกระบวนการของเรื่องของการเกษตรสมัยใหม่ หรือเรื่องความมั่นคง โดยเฉพาะเทคโนโลยีที่กองทัพอากาศได้พัฒนาขึ้น เป็นอากาศยานขนาดเล็ก และสามารถควบคุมการบินได้อัตโนมัติในพื้นที่ที่จำกัด ตัวที่มีความสามารถใหญ่ก็จะมีความสามารถในการบินได้เป็นราว สองถึงสาม ชั่วโมง ระยะทำการประมาณเป็นร้อยกิโลเมตร อาจจะมีข้อสงสัยว่า ยู เอ วี เนี่ยจะนำมาใช้ประโยชน์ในเรื่องของปัญหาไฟป่าหมอกควันในภาคเหนือได้อย่างไรนะครับ ปัจจุบันเรามีเครื่องวัดหมอกควันเนี่ยติดไว้ประจำจุดเป็นจำนวนมาก แล้วก็อาจจะสามารถอ่านค่าปริมาณหมอกควันประจำจุดได้ แต่ถ้าเกิดเรามีเครื่องบินที่เป็นอากาศยานไร้คนขับมาช่วยในการลาดตระเวนพื้นที่กว้าง เราก็จะพอทราบปริมาณหมอกควันในพื้นที่ที่กว้างขึ้น และทิศทางในการไหลของหมอกควันได้ นั่นคือประโยชน์ประการหนึ่งครับ ประการที่สองก็คือเราสามารถนำ ยู เอ วี ขึ้น ตรวจเช็ค hotspot ต่างๆได้ เช่น ถ้าเกิดมีการรายงานที่อำเภอแม่สวยจังหวัดเชียงรายว่าเกิด hotspot ขึ้น สิบ จุด แต่ปัจจุบันเราไม่สามารถเห็นภาพภาพสถานการณ์ปัจจุบันได้ แต่ถ้าเกิดเรามี ยู เอ วี เนี่ยเราสามารถนำขึ้นและถ่ายภาพที่เป็นเรียลไทม์ประกอบการตัดสินใจที่ดีขึ้นได้ว่าจุดใดมีความเสี่ยงในการไหม้มากกว่ากัน จะได้จัดกำลังคนเข้าพื้นที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ และประการสุดท้ายเมื่อเกิดไฟไหม้ขึ้นแล้ว ปัญหาต่อมาคือเราจะทำการดับไฟอย่างไร ก็คือแต่ก่อนเนี่ยเราต้องใช้การประเมินหรือการข่าวในพื้นที่ แต่ถ้าเกิดเรามีภาพจาก ยู เอ วี ในระยะในระยะเวลาที่ต่างกัน เราสามารถประเมินลักษณะของกองไฟที่มันขยายโตขึ้นได้ในทิศทางหรือด้วยอัตราเร็วเท่าไหร่ เพื่อที่ว่าเราจะได้จัดทรัพยากรในการดับไฟได้ดีขึ้น รวดเร็วขึ้น ได้รับผลกระทบน้อยลงนะครับ แล้วก็ชุมชนที่อยู่โดยรอบก็จะได้รับรับข่าวสารการเตือนการไหม้ของของกองไฟเนี่ยได้เร็วขึ้นด้วยนะครับ อีกทั้งเรายังสามารถ คำนวณหาปริมาณควันไฟที่จะเกิดขึ้นตามมาในอนาคตอันใกล้ได้อีกด้วยครับ